สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับแบบด่วนๆนะครับเพราะว่าติดขัดนะครับลงคลิปไม่ได้นะครับก็เลยมาช้านะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็จะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะสำหรับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับวันละ4คลิป4รอบเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่กดถูกใจก็ฝากกดถูกท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดใครท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ฝากกด ถูกใจด้วยนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จดไปเลยนะครับแบบด่วนๆนะครับรอบนี้นะ ด่วนๆนะครับครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับ เด่นหุ้นไทยเที่ยงนะครับ3 4 5เน้นที่3กับ4นะครับส่วนเด่นบน3 4 5 6นะ คู่เจาะก็มี3 6 3 7 3 8 3 9 3 0 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0นะครับส่วนตัววิน3 4 5 6 7 8 9นะครับประมาณนี้นะครับจดเอาทุกตัวเลยนะครับ สำหรับสายรูดก็รูด3กับ4นะครับประมาณนี้นะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับส่วนท่านใดที่ชมชอบหรืออะไรอย่างนี้ก็จัดไปนะครับตามนั้นเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับมาช้ามาช้า ลงคลิปไม่ได้เลยประมาณนี้ระบบขัดข้องนะครับก็ เป็นทั่วโลกเลยนะประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขนะครับประมาณนี้ใจเย็นๆนะครับ ถ้าเกิดหายไปแบบนี้ก็คือระบบขัดข้องนะครับหรือไม่ก็อินเทอร์เน็ตของอาจารย์ขัดข้องนะสองอย่างนะ ถ้าเกิดหายเงียบไปนะครับประมาณนี้ บางท่านก็เป็นห่วงว่า ไม่สบายอะไรเงี้ย ก็น่าคิดเหมือนกันนะคนเรานะบางคนเห็นกันทุกวันทุกวันเงี้ยไม่เห็นกันสัก อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์เนี่ย ก็สงสัยแล้วเป็นอะไรนะอะไรเงี้ยก็คือมันก็ไม่ได้ถึงกับห่วงกับอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันสงสัยว่าหายไปไหนอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกที่คิดขึ้นมาก็คือคิดว่าไม่สบายละลำดับแรกเกิดอะไรขึ้นไหมเนาะอะไรเงี้ยก็จะ ธรรมชาติของมนุษย์นะก็จะคิดแบบนั้นแหละ มนุษย์ที่ ใจดีๆนะ <laughs> ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับตามนี้นะครับจดทันนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับประมาณนี้นะครับพบกันใหม่รอบบ่ายนะครับสำหรับรอบเที่ยงก็ตามนี้ครับสวัสดีครับ